เพจนี่นี่รู้อะไรยัง เพราะเราเห็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ดูเป็นความธรรมดา
ต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับว่าวัดที่สร้างตามริมแม่น้ำท่าจีนในเขตอำเภอศรีประจันเนี่ยนับตั้งแต่วัดพังม่วงทอดยาวมาจนถึงวัดโลกา บางทีก็มีวัดเก่าอยู่บ้างแล้ว อาจจะเป็นเพียงแค่เจดีย์เล็กๆที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กราบไหว้ในชุมชนเท่านั้น หรือบางทีทุกวัดก็อาจจะถูกสร้างพร้อมๆกันในสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จไปกระทำยุทธหัตถีณอำเภอดอนเจดีย์ในราวๆปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ได้นะครับ คือว่ากันว่าอำเภอศรีประจันเป็นพื้นที่ให้เหล่าทหารได้พักกองทัพและเป็นทางผ่านของกองทัพด้วย โดยตำนานของวัดพังม่วงเนี่ยได้เล่าไว้ว่าในแถบตรงเนี้ยน้ำจะตื้นที่สุดในช่วงหน้าแล้ง กองทัพทั้งกองทัพคงต้องใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ในการข้ามแม่น้ำไปยังสถานที่ตั้งค่ายที่สุดท้ายคือตรงบริเวณบึงหนองสาหร่าย ก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะเสด็จไปกระทำยุทธหัตถี แล้ววันเวลาก็ได้ล่วงเลยไปผ่านไปนับร้อยร้อยปี โบราณสถานที่ถูกทิ้งร้างไว้ก็มีอยู่หลายแห่ง รวมทั้งวัดโลกาแห่งนี้ด้วย เป็นวัดที่ถูกปล่อยร้างนานเท่าใดก็ไม่มีผู้ใดทราบ หลงเหลือไว้แต่เพียงร่องรอยหลักฐานบางส่วน เช่น เนินเจดีย์ ก้อนอิฐ ศิลาแลงที่ผุพัง โดยที่จะพอให้สืบทราบเชื่อมโยงได้ว่าสร้างในสมัยใด
อันนี้คือเป็นแบบเหมือนเจดีย์วัดเก่าใช่ไหมครับ เป็นรูปเดียว อืม เออ แล้วมันจะยาว
จนราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการบูรณะกลับมาเป็นวัดอีกครั้งหนึ่ง โดยหลวงพ่อสันพระครูโสพลสิทธิการแห่งวัดพยัคฆารามที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มีการบูรณะวิหารพระประธานและสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นไม่นานก็ถูกทิ้งร้างไปอีกครั้งหนึ่ง จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางคณะสงฆ์อำเภอศรีประจันจึงทำเรื่องขอจัดตั้งวัดอีกครั้งหนึ่ง และได้นิมนต์พระมหาชัยนรงค์อภินันโทมาจำพรรษาและได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง ในวันที่ไปนี้นับว่าโชคดีมากซึ่งก็ได้พบกับท่าน ท่านได้เล่าให้ฟังว่ายังมีเศษอิฐเก่า โดยท่านจะยังคงอนุรักษ์ไว้เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งหากมีการสร้างเจดีย์องค์ใหม่จะได้นำหินเก่าตรงเนี้ยก่อกลับคืนไปตามหน้าที่เดิม อิฐแต่ละก้อนมันเป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ แม้ว่ามันจะผุพังลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีให้เห็น แม้ว่าเวลามันจะผ่านมาแล้วหลายร้อยปีก็ตาม ส่วนโบสถ์มหาอุดเป็นการบูรณะขึ้นมาใหม่ แต่พระประธานด้านในก็ถูกแต่งเติมไปนิดหน่อย ไม่ได้มีลักษณะเด่นชัดเป็นศิลปะอู่ทองแล้ว โดยองค์พระจะเป็นการจำลองแบบมาจากพระพุทธชินราชนั่นเอง ส่วนตรงด้านหลังนั้นท่านบอกว่าน่าจะเป็นฐานเจดีย์เก่า แต่ว่าจะกว้างยาวเท่าใดนั้น ท่านยังบอกว่าไม่สามารถดูได้สำเร็จสักทีนึง เอ่อ ท่านเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านเคยไปขุดดูเพื่อที่จะหาร่องรอยหลักฐานความกว้างยาวของฐานเจดีย์ ขุดไปสักพักหนึ่งก็ต้องยุติเพราะว่าเจอโพรงใต้ดินขนาดใหญ่ใหญ่มาก ความไม่ธรรมดามันอยู่ตรงที่ว่าท่านเจอไข่งูแล้วก็เศษหนังงูลอกคราบอยู่จำนวนมากอยู่ทีเดียว เป็นอันว่าการขุดวันนั้นก็ต้องยุติแต่เพียงเท่านั้น และทุกอย่างก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ต่อไป จากนั้นท่านก็เล่าต่อไปว่าหลักฐานชิ้นสำคัญของวัดนั่นคือใบเสมา คือวัดทุกวัดจะต้องมีใบเสมา แล้วใบเสมาเนี่ยมันคืออะไร มันมีความสำคัญยังไง อันนี้เด็กๆจดไว้นะเผื่อออกสอบข้อมูลที่ได้จากกรมศิลปากรบอกว่าใบเสมาหรือสีมาเป็นประติมากรรมหินสลัก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หรือเพื่อแสดงขอบเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยการปักใบเสมาดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการสืบเนื่องมาจากระบบความเชื่อโดยระบุแบบกว้างๆได้ดังนี้ หนึ่ง คือคติที่สืบทอดกันมาจากประเพณีการตั้งหิน โดยเชื่อเรื่องการนับถือผีบรรพบุรุษของชนพื้นเมืองในเอเชียอาคเนย์สอง คือการสร้างขึ้นมาเนื่องในพุทธศาสนา เพื่อเป็นหลักเขตกำหนดบริเวณศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา และ สาม เป็นตัวแทนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเคารพบูชา ทำหน้าที่คล้ายสถูปหรือเจดีย์หรือพระพุทธรูปเพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้บูชานั่นเอง จำแนกลักษณะเด่นๆของใบเสมาตามยุคสมัยได้ดังนี้ ในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่เป็นแผ่นหินชนวนขนาดใหญ่ปักอยู่บนดิน แต่ว่ายังไม่มีแท่นหรือว่าฐานมารองรับ ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนต้นและตอนกลางใบเสมายังคงทำจากหินที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่ สมัยอยุธยาตอนปลายใบเสมาจะมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมและมีความหนาไม่มาก มีการทำฐานหรือแท่นสูงเพื่อมารองรับใบเสมา เรียกว่าเสมานั่งแท่น ซุ้มสีมา ไม่ปรากฏว่าสร้างในสมัยใด แต่ว่าสันนิษฐานว่าคงสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นต้นมา แต่ว่าเริ่มหมดความนิยมลงในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยใบเสมานั้นในยุคหลังๆจะเป็นการแกะสลักลวดลายตาพระธรรมจักร ซึ่งตาพระธรรมจักรนั้นเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว และเพื่อบ่งบอกว่าพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่มายังดินแดนนี้แล้วนั่นเองแต่ก็น่าเสียดายที่หลักฐานชิ้นสำคัญนี้ยังไม่ถูกค้นพบในวัดโลกา ซึ่งหากมีการค้นพบก็จะสามารถประมาณการก่อสร้างของวัดนี้ได้ว่าถูกสร้างขึ้นมาในสมัยใด และมีอายุเก่าแก่มากเพียงใด สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดต้องการที่อยากจะมากราบไหว้หลวงพ่อในโบสถ์มหาอุดก็ขอเรียนเชิญนะครับ หรือว่าหากอยากมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็มีพื้นที่ไว้ให้ปฏิบัติธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่อยากมา หรือว่าอยากหาความสงบสุขในชีวิตก็เรียนเชิญได้ที่วัดโลกานะครับ